อยู่เรื่อยว่า
สวัสดีครับ
ก็เรียกว่าไปพบหมอไปหาหมออยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแล้วพี่ชนทราบข่าว
สวัสดีผู้รับชม คลิปวิดีโอ YouTube นะครับ
เรื่องตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้จากช่องทางไหนครับ
วันนี้นะครับ
ฟังวิทยุ
ก็ไม่ได้ทำ
พี่ตอนนี้สรุปแล้วคืออาการที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือแขนขาอ่อนแรงไม่อ่อนเพลียไม่มีแรงเนี่ยไม่ทราบว่าตอนนี้หลังจากรับประทานเมตาจีซีไปแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมครับ
คลิปมาหลายวันนะครับ ก็ มาซ่อม มาซ่อม ลำโพงบลูทูธครับนี่
เออดีขึ้นดีขึ้นเยอะไหมครับ
นะครับ
ดีขึ้นมากดีขึ้นมากเลยเนาะพี่ชนทานไปกี่กล่องแล้วครับทานไปกล่องเดียวกล่องเดียว
อาการของมันก็คือ แบตเสื่อมครับโอ้โห แบตเสื่อมนะครับเห็นไหมบวมเป่ง
เออสายตานันทานไปสองกล่อง
จะระเบิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะน่าจะ
สามกล่องอ๋อก็คือเดี๋ยวเอาตัวสุขภาพเนาะตัวสุขภาพเนี่ยที่ทานไปหนึ่งกล่องพี่ทราบได้ยังไงรู้สึกได้ยังไงว่าเอ๊ะมันดีขึ้นแล้วเนี่ย
ใกล้จะระเบิดละ <laughs> โอเคครับก็ มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ
ใช้เวลารับประทานไปทั้งหมดกี่วันพอจะจำได้ไหมครับ
เพราะว่าแบตมันไม่ดี
หลายวันกันเลยเพราะว่าเอาสั่งมาครั้งแรกบำรุงสุขภาพกล่องหนึ่งสายตากล่องหนึ่ง
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสวิตช์นะฮะ นี่
กินทั้งสายตาทั้งสุขภาพรวมแล้วแล้วสายตาพี่ชนนี่เป็นยังไงฮะมี
สวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ สวิตช์มันไม่ค่อยดีนะครับ มองเห็นไหม นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะฮะ ก็เลยถอดมาบัดกรีอีกขั้วหนึ่งนะฮะ มันมี ซ้ายกลางขวานะครับ ก็เปลี่ยนอีกขั้วหนึ่งนะฮะ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ สายชาร์จก็ไม่ดีนะครับ ก็ มาไล่ๆดู มันขาดแถวๆนี้นะฮะ ก็ ต่อแล้วก็เทปพันสายสีดำพันนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับขั้วมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่ มันก็มีแค่นี้นะฮะ สองเส้นเป็น Data เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะฮะ แต่ตัวนี้ก็ใช้เป็นแค่ ดำกับแดงนะครับ บวกกับลบนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ชาร์จไม่เข้านะ อ่า มีไฟติดแล้วนะครับ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ใช้ได้ โอ้โห เกือบทุกอย่าง นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานก็นานกว่ากว่าแบตพวกนี้นะฮะ นะครับ ก็น่าจะเป็นลิเธียมเนาะ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะฮะ ก็ใช้ได้นานอยู่นะฮะ โอเค ก็เอาไว้ใช้เปิด นะครับ เปิดเพลงเปิด
The Bluetooth device is ready to pair.
เปิดวิทยุ อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโหมดบลูทูธ
Radio mode.
อันที่สองก็เป็นโหมด
ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยานะครับ
วิทยุ นะครับ
บางทีชาวบ้านหรือผู้ฟังเนี่ย
เอาไปฟังข่าวอะไรตอนเช้า
ส่วนใหญ่ก็ติดปากเรียกว่าเป็นยาแต่ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถ้าหากท่านมีปัญหาสุขภาพเหมือนที่พี่ชน
นะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็สั้นๆเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ มา modify ลำโพงบลูทูธนิดนึงนะฮะก็เปลี่ยน
เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสายตาน้ำตาไหลไม่หยุดหรือมีปัญหา
นะครับ แบตเตอรี่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้ ต้นบุญก็แนะนำให้ทุกท่าน
ถอดมาข้างนอกเลยนะฮะง่ายดีนะครับข้างในมันใส่ไม่ได้นะครับ
ไปพบหมอพบแพทย์นะครับเพื่อจะได้ทำการรักษาอย่างถูกต้อง ทั้งหมอทั้งแพทย์จะได้มีการแนะนำวิธีการ
นะครับ โอเคก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้เปิดฟังในห้องน้ำเปิด ฟังในไร่ในสวนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่ยาวอะไรมากนะฮะก็สามนาทีกว่าสี่นาทีครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ